เดี๋ยว
มาอันนี้เล่นเล่นอันนี้มันเป็นแม่เล่นตั้งแต่ตอนสาวๆตอนสมัยเด็กๆมันเป็นเรียงสีแล้วก็แบบไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร มันเล่นนะลูกเล่นเล่นปั่นสีแล้วก็ค่อยๆเอาสีออกเดี๋ยวแม่เดี๋ยวก่อนเออทำแบบนั้นแหละ เขย่าเขย่าเออ ไม่ใช่ไม่ใช่วางลงก่อนวางลงก่อนเออ พอหยุดหยุดปล่อยให้มันหยุดแล้วก็ค่อยๆเอาหยิบทีละอันเออห้ามให้อันอื่นกระดุกกระดิกนะ เอาสีอันนี้สีเขียวหยิบมา ค่อยๆหยิบค่อยๆหยิบอย่าให้สีอื่นกระดุกกระดิกนะ แพ้ แม่เล่นรอแม่เล่นเลยน้องแพ้แล้ว อย่านะแม่เล่นก่อน
หนึ่ง
หนึ่งสองสามฮึบแม่เล่นดูดูดูอันไหนกระดุกกระดิกแพ้นะ
เก้า
ตาแม่ดิไม่ใช่ตาน้อง เอ้ย สองแล้วแต่ แพ้แล้ว เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย
อาจิหลัว
นะ วางวาง วางแล้วก็เลื่อน
A B
เลื่อน
A B D
ไม่เอาเล่นอันนี้ก่อน หยิบแพ้กระดุกกระดิกมันก็แพ้ดิ ไม่จบ ไม่มีจบเกมนี้บอกเลย ไม่ได้ มันจะต้องแบบว่าเล่นแบบเนี้ย เล่นแบบเนี้ยน้องก้ามันมีทั้งหมด12สีใช่ปะเราก็เล่นแล้วเราก็ค่อยๆหยิบ ห้ามกระดุกกระดิกเด็ดขาด e 1 e 2 e 3อย่างเงี้ย e 4 e 5อย่างเงี้ยแพ้สมมติว่าเล่นได้หมด12สี แล้วก็เปลี่ยน พอ e 2เล่นใหม่หยุดหยุด e 2ก็ต้องหยิบ2อัน หยิบ2อันนะแต่ว่าไม่ใช่รอแม่ดูดิ
หนึ่งก็ได้
อ้าวอันนี้ก็แพ้ มันคือสมัยเด็กๆอ่ะเล่นสนุกมากนี่
ก็ได้
e 2มันก็จะต้องควบ2อัน e 2ก็จะควบ2อันปึ๊บ
เอ
ปึ๊บอย่างเงี้ย เก็บให้หมด
เอเอ
อันนี้ คือถ้าอีกอันขยับคือแพ้ โอ้ย ไหวไหมอ้วกไหม
บุตร
ใครทันมั่งเนี่ยเล่นแบบเนี้ยใครทันมั่ง ไปไม่อย่าทิ้งอย่างนั้นเดี๋ยวมันพังลูกไม่เอาเลข9ไม่เอาหยิบขึ้นมาครับหยิบขึ้นมาไม่ทำแบบนี้ไม่น่ารักไม่เอาหยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา ครบไหม12สีอ่ะนั่นมีอยู่ข้างล่างอีกหยิบมาหยิบมาเร็ว ครบยังนับซิ12สีหรือยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้มั่วไหนนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครบแล้ว12ส
หนึ่งีสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดแล้วอะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้นับให้มันครบ10สิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไหนกี่สีอ่ะ
หนึ่งสองสาม
10
หนึ่ง
1แล้วอะไร
สอง สาม สี่ห้า
มันมีตั้ง12แท่งนับยังไงวะได้5แท่งอะลูกฮะเอาดีๆดินับดีๆไม่เอาไม่ทำแบบนี้นับดีๆ
A A A
อันนี้ A อ่ะ A
A M D A A F A B
โอ้ยอย่าไปทำแบบนั้นมีสมุดเขียนก็เขียนสมุดดีๆสิครับลูกอ้าวเขียนสมุดดีๆ
A
ไม่ได้มีอะไรเลย ตั้งใจเขียน
E A D หมดแล้ว
พอแค่นี้บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายดีๆสิบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบา
ไม่ได้มีอะไรเป็นจุดหลักในการ
ย
เฮ้ยเบื่อเด็กบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับดีๆก่อนสวัสดีครับสวยๆคุณครูสอนไง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
และ ติดตามอะไร
จะทำอยู่ เตรียม
โอ้ยติดตามน้องก้าวสิ
ติดตามนะก้าว
นะครับ
นะคะ
โอเคบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสิมือมือบ๊ายบายยังมือเธอ
บ๊ายบาย